วันนี้เราไปเที่ยวเมือง Essen นะคะ แล้วเราก็ได้ไปเที่ยวแลนด์มาร์คของเมืองนั่นก็คือเขตอุตสาหกรรมเหมืองถ่านโซเฟไอนะคะ ที่นี่เนี่ยได้มีการจดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกโลกเมื่อปี 2001 นะคะ ซึ่งเหมืองถ่านหินตรงนี้เนี่ยก็มีมายาวนานมากตั้งแต่ปี 1851 นะคะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวชมตรงนี้ ซึ่งในพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีตั๋วเข้าหลากหลายมาก ก่อนที่เราจะไปซื้อตั๋วเนี่ยเราก็จะต้องมีการขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นไปที่จุด information เพื่อซื้อตั๋ว ตั๋วก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย จะเป็นตั๋วแบบเข้าพิพิธภัณฑ์เฉยๆ หรือเข้าไปดูเหมืองนะคะ หรือว่ามีไกด์พาเที่ยว ซึ่งเขาก็จะมีทั้งไกด์ที่เป็นภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมัน ส่วนตัวเราเองเนี่ยเลือกเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าภาษาเยอรมันเรายังไม่เก่งนะคะ แล้วเราก็ตามไกด์ไป ไกด์เนี่ยก็พาเดินชมข้างใน ตั๋วอันนี้จะเป็นตั๋วแบบมีไกด์ประมาณใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เขาก็เดินแล้วก็แนะนำเล่าประวัติศาสตร์ต่างๆ เกี่ยวกับเหมืองถ่านแห่งนี้นะคะ แล้วก็เล่าวิธีการปรับปรุงต่างๆสำหรับเราอะเราประทับใจมาก เราไม่เคยเห็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่าคุ้มค่ามากขนาดนี้ แล้วก็ตั้งแต่ปี 1851 อ่ะเขายังคงรูปแบบเดิมไว้ทั้งหมด
ตอนที่ดูรีวิวอะค่ะไม่เท่าไหร่แต่พอไปที่นี่แล้วชอบมาก